สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆวันก่อนคุณครูก็พาเด็กๆไปรู้จักสถานที่ต่างๆในชุมชนแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักอาชีพต่างๆในชุมชนค่ะวันนี้ครูอ๋อมีนิทานเกี่ยวกับอาชีพน่ารู้มาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ
อาชีพน่ารู้ เรื่องมนฤดีทองกลอย ภาพตู้อบ อาชีพทุกๆอย่างมีความต่างไม่เหมือนกัน ทุกอาชีพสำคัญมีคุณค่าในหน้าที่ สั่งสอนมอบความรู้คือคุณครูผู้ใจดี อบรมศิษย์ให้มีทั้งความดีและวิชา เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย คุณหมอช่วยตรวจรักษา ดูแลและให้ยาช่วยจนกว่าจะหายดี ทหารรั้วของชาติผู้องอาจพร้อมยอมพลี รักษาแผ่นดินนี้ศัตรูหนีไม่ก้ำกลาย ตำรวจคอยคุ้มครองช่วยปกป้องจับโจรร้าย บ้านเมืองไม่วุ่นวายอบอุ่นใจประชาชน ชาวนาหว่านปลูกข้าวตื่นแต่เช้าสู้อดทน สู้แดดสู้ลมฝนจนได้ข้าวเป็นอาหาร สินค้าสารพันเชิญทุกท่านเลือกหน้าร้าน แม่ค้าเรียกเสียงหวานใครเดินผ่านซื้อกันไป เชฟผู้ปรุงอาหารทุกๆจานอย่างตั้งใจ ถูกหลักอนามัยรสถูกใจรับประทาน พนักงานส่งของแคล่วคล่องพร้อมบริการ ส่งสินค้าอาหารถึงผู้รับทันเวลา อาชีพช่างเสริมสวยคอยช่วยดูแลลูกค้า ทำผมเล็บแต่งหน้าสวยสง่าแสนถูกใจ อาชีพมีมากมายทั้งหลากหลายหนูเลือกได้ หนูอยากเป็นอะไรแล้วต้องทำอย่างไรดี
ค่ะเด็กๆฟังนิทานจบไปแล้วเป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ เด็กๆก็ได้รู้จักอาชีพหลายๆอาชีพเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะโตขึ้นเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรคะ เด็กๆลองบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ และให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ